สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างอยู่บนพื้นที่ 68 ตารางวาค่ะ มาในราคา 400,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคานี้ได้ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้อยู่ในเขตของชุมชนบ้านนาโพ ตำบลโพไซ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารค่ะ บ้านสวยสภาพดีนะคะ มี 1 ห้องนอนใหญ่ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ อยู่ใกล้ถนนมุกดาหารดอนตาล เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าสังคมใหญ่เลยทีเดียวนะคะ อยู่กันเป็นส่วนตัวด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ที่ว่าอำเภอดอนตาล 5 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองมุกดาหาร 26 กิโลเมตรนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 68 ตารางวา ราคา 400,000 บาท เจ้าของขายเองค่ะ ท่านใดสนใจเข้าชมพิกัดนะคะ ได้ที่ใต้คลิปนี้ ท่านที่สนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมสถานที่จริงนะคะ ติดต่อโทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ